สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะอ่ามาพบกับช่องเลขลาวเด็ดๆเนาะวันนี้นะคะแอดก็มีแนวทางฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะงวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันพี่ๆเช่นเคยเนาะอ่าก่อนไปรับชมเรามาดูผลของวันที่ ยี่สิบสอง กันก่อนนะคะพี่ๆจ๋าอ่าเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบสอง เนาะแอดให้เด่นที่ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็ สี่ นะคะ ให้รูดที่ เจ็ด เนาะอ่ะมีใครได้ดูกันไหมเนาะพี่พี่จ๋าอ่ะรูดที่ เจ็ด มีใครโชคดีไหม อันนี้เดี๋ยวแอดให้ดูนะคะ มีใครโชคดีกันไหมเนาะสำหรับ อ่า สูตรนี้นะคะแอดลงสองสูตรเนาะก็คือสูตรเม็ดเดียวแล้วก็ อ่าสูตรมัดรวมนะคะที่เป็นตารางนะคะพี่พี่จ๋า ตอนแรกแอดจะลงโค้งสุดท้ายให้นะคะเดี๋ยวแอดล่างไว้อยู่ ตอนแรกว่าจะลงให้ก็กลัวว่าหลายสูตรเกินไปเนาะพี่พี่จ๋าอ่าเดี๋ยวเรามาดู ว่าเข้ากี่คู่เนาะสำหรับในนอยเฉพาะกิจนะคะออกแปดเก้าหนึ่งล่างสองหกนะคะ เด่นที่หนึ่งมานะคะพี่พี่จ๋าเด่นที่หนึ่งมานะคะ อ่าแล้วก็ล่างสองหกแอดหลุดไปเนาะสำหรับนอยพิเศษนะคะเก้าแปดหกนะคะล่างแปดสี่ เด่นที่สี่มานะคะถ้าใครนำไปเป็นแนวทางก็จะได้เนาะพี่พี่จ๋าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ ในนอยปกตินะคะห้าสองเก้าเนาะล่างเจ็ดสี่อ่าเจ็ดที่แอดลุ้นแอดอยากให้มาในนอยนี้นะคะมาจริงๆก็ยินดีกับพี่ๆที่ตาม อ่าสูตรนี้ด้วยนะคะพี่ๆจ๋า เจ็ดสี่เข้ารุ่นที่เจ็ด เจ็ดสี่มาตัวที่แอดเน้นด้วยนะคะแล้วก็ใน วี ไอ พี ศูนย์เก้าห้า ล่างศูนย์เจ็ด แอดมีเจ็ดศูนย์มาในตัวกลับตัวที่เน้นนะคะพี่ๆจ๋ายินดีด้วยนะคะอ่ามาสองหน่อยก็ยังโอเคเนาะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปตามต่อกันของวันที่สิบอ่าวันที่ยี่สิบสามเนาะโอ้ยแอดก็ หลงเนาะอ่ะพี่ๆจ๋าตามนี้นะคะ แอดพูดอะไรเยอะไม่ได้นะคะ ตามนี้เลยนะคะสนใจเนาะ ทักมานะคะ อ่ามาตามต่อกันที่ วันที่ยี่สิบสามนะคะ ก่อนไปรับชมนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่ๆจ๋าชื่นชอบค่อยตามเด้อไม่ชอบสามารถผ่านได้เนาะ อ่าตัวเลขเกิดจากการคำนวณนะคะเข้าได้หลุดได้นะคะ อ่านำไปพิจารณาเปรียบเทียบเอาเนาะวันไหนหลุดก็อย่าว่ากันนะคะพี่ๆจ๋าแต่ถ้าวันไหนเข้าแอดก็ดีใจนะคะวันไหนหลุดก็เครียดเหมือนกันเนาะกลัวพี่ๆอ่า เสียนะคะอ่าทีนี้เรามาตามต่อกันของวันที่ยี่สิบสามเนาะ แป๊บหนึ่งเด้อพี่ๆจ๋าใส่แว่นก่อน แอดก็เริ่มแบบ ตาจ้องกับแสงเยอะเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะคะได้ใส่แว่นแล้ว เป็นสาวแว่นแล้วพี่น้องเอ้ย แว่นก็ว่าจะไปเปลี่ยนเลนยังไม่ได้ไปเปลี่ยนเลย ตามที่แอดให้ดูนะคะถ้าใครสนใจทักทายได้เนาะ อันนี้นะคะ อ่าในกลุ่มแอดก็จะให้ประมาณนี้นะคะพี่ๆจ๋าแอดก็จะให้ประมาณนี้แล้วก็แอดก็จะแยกอ่า แยกแบบนี้ให้นะคะสายวิ่งสายรูดเนาะแอดแยกแบบนี้ให้นะคะ อ่าส่วนตัวเจาะให้นะคะให้แอดจะจับสามตัวให้ในกลุ่มนะคะจับสามตัวให้ในกลุ่ม อ่าถ้าใครชอบก็ค่อยตามใครไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางของแอดเนาะ อ่าก็จะจับให้แค่นี้นะคะแต่ว่าตัวนี้ แอดเพิ่งลองสูตรนี้ได้สองวันสามวันเนาะแต่ว่าลองทำแบบนี้ดูเฉยๆนะคะยังยังไม่ได้ตั้งกลุ่มนะคะพี่ๆจ๋า อ่าแอดกุหลาบขาวนะคะเดี๋ยวจะ แจ้งอีกทีนึงเนาะเดี๋ยวจะให้ ไอ ดี ไลน์ ไปนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครสนใจนะคะ อ่ะ มาดูกันเนาะสำหรับแนวทาง ของวันที่สิบสาม เด่น วิ่งรูด เดี๋ยวดูอีกสักวันสองวันเนาะพี่ๆจ๋าเดี๋ยวแอดจะไป อ่าทางช่องใหญ่นะคะ เผื่อลงได้แล้วเนาะเดี๋ยวแอดต้องไปเช็คก่อน ว่ายังไลฟ์กับอะไรพี่น้องเอ้ยพูดไปได้เลยนะคะถ้าใครอยากอ่ารู้อยากอะไรก็ทักมาส่วนตัวแอดแล้วกันเนาะแอดพูดตรงนี้ไม่ได้นะคะ ตัวเด่นของแอดในวันนี้นะคะก็จะมีสี่ เก้า สามนะคะแอดจะวิ่งรูดที่สามนะคะพี่ๆจ๋าแอดจะวิ่งรูดที่สามถ้าใครไม่ชอบสามก็นำสี่กับเก้าไปพิจารณาดูเนาะ อ่าสำหรับสายวิ่งสายรูดนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่งสำหรับพี่ๆ เอฟ ซี ที่มาใหม่เนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะอ่าแล้วก็ฝากชมคลิปให้จบก่อนนะคะ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นเนาะว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ กล้องแอดก็ คงมองเห็นเนาะพี่ๆจ๋า โทรศัพท์แต่ละเครื่องก็เริ่มจะไปแล้ว อ่ะมาดูกันนะคะสำหรับ ของวันที่ยี่สิบสามตัวที่แอดเน้นนะคะ สามหนึ่งนะคะ สามสอง สามสี่ สามแปด สามเก้าเนาะ อ่ะแล้วก็สามห้านะคะพี่ๆจ๋าอ่ะเดี๋ยวแอดจะยกให้ดูใกล้ๆนะคะเผื่ออ่ะพี่ๆแคปเนาะแคปนำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูนะคะ อ่าถ้าชื่นชอบเหมือนกันนะคะก็จดไว้แคปไว้นำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะก็ขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะที่ติดตามรับชมเนาะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ